เป้าเล่นท้องเสีย ใช่
บอกแม่ไหนขี้ให้ดูสิ เหลวหรือเปล่า
แล้วแบบว่าพอ พี่ต้นแบบไปให้ commit เหมือนกันอะไรเงี้ยมันสื่อได้อะค่ะทั้งตัวเราเองแล้วก็ตัวแม่เองก็จะบอกว่านี่แหละแววตาของคนที่จริงใจเนี่ยแบบแล้วแม่นะแบบคือเขาก็ลุกขึ้นมาช่วยตั้งแต่แบบว่าได้เจอพี่ต้นนะคะแล้วเขาก็แบบรู้สึกว่าแบบว่าเออมันมันคือมองในตาแล้วรู้เลยอะว่าว่าคนคนนี้จะทำให้เรารอดแล้วก็ฝากชีวิตไว้ได้ไม่ได้แต่งงาน
แล้วก็วันที่ไปกับน้องเจี๊ยบก็แน่นอนในการเดินทางของทุกธุรกิจเนี่ยของความสำเร็จมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบถูกไหมฮะไม่ใช่ว่าไม่เกี่ยวกับนูสกินนะต่อให้คุณทำเส้นทางของความสำเร็จใดๆในชีวิต เวลาคุณสำเร็จคุณถึงได้ภูมิใจเพราะคุณได้ผ่านจำนวนอุปสรรคที่มากมายมาและคุณ celebrate ให้กับจำนวนอุปสรรคที่คุณผ่าน ไม่งั้นคุณจะ celebrate เพื่ออะไรล่ะฮะถ้าวันนี้ให้ทุกคนเนี่ยขึ้นรับ four ขึ้นรับ four star creator โดยที่คุณไม่ต้องทำงานไม่ต้องเหนื่อยให้ขึ้นตอนนี้เลยอ่ะอ่ะพี่ปูขึ้นมาแชร์หน่อยครับเป็นทีม elite จะพี่อยากจะขึ้นไหม แล้วพี่ไม่ได้ทำพี่ไม่ได้เหนื่อยอ่ะพี่จะขึ้นไหม ครับ เราไม่ขึ้นถูกไหมฮะเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ proud กับอุปเพราะเราเราขึ้นไปเราตบมือเรายอมรับความสำเร็จเรายอมรับการชื่นชมจากคนเพราะจำนวนอุปสรรคที่เราผ่านวันที่ไปทำกับน้องเจี๊ยบเนี่ยที่ธรรมศาสตร์นะฮะก็มีทีมใหญ่เสร็จแล้วก็ไปด้วยกัน ก็ไม่มีคนมาเลย
ใช่แล้ววันนั้นพี่ต้น
ในอีกไม่กี่
พี่ต้นก็พูดแบบว่าวันนั้นน่ะคือเหมือนแบบว่า ไม่ใช่ครั้งเดียวนะคะประมาณสามครั้งแล้วอะแล้วเราอะเคยเป็นไหมคะเวลา upline
สามครั้งว่า สามครั้งว่า
สามครั้งที่ไม่ไม่มีคนมาค่ะ
อืม
แล้วเราอะเริ่มคิดว่าแบบว่าเคยเป็นไหมคะเวลา upline ไปเรารู้สึกว่าเวลาของเขามันมีค่า แล้วเรารู้สึกว่าแบบเวลาเรานัดไม่ได้แล้วเรารู้สึกผิดอะว่าแบบเขาไปทำอย่างอื่นที่มันโอเคมากกว่านี้แบบอาจจะไปกับทีมอื่นหรือว่าหรือว่าแบบมาจัดบีบีอะไรอย่างเงี้ยเออดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่
เป็น downline บังเกิดเกล้ามากเลย
ไม่แบบว่าจริงๆคือแล้วทีนี้แบบเฮ้ยเขาอุตส่าห์แบบมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบพี่ต้นอยู่ลาดพร้าวอะแล้วเจี๊ยบอยู่ธรรมศาสตร์รังสิตอะแล้วไปช่วยเจี๊ยบออกค่าห้องอย่างเงี้ยทั้งๆที่ในห้องเป็นลูกทีมเราอะคือเรารู้สึกแบบโหพี่ต้นเทพสุดๆเลยอะแต่คือณจุดนั้นอะวันที่ไม่มีมาสามครั้งเราเริ่มรู้สึกว่าแบบพี่ต้นไม่ต้องมาแล้วแล้วแบบพี่ต้นเลยเริ่มพูดบอกว่ามีวันนั้นอะเป็นวันที่แบบสุดๆจะบอกว่ากลับไปบ้านวันนั้นร้องไห้เลยอะแล้วแบบพี่ต้นพูดบอกว่าเนี่ย
อืม
ต่อให้วันนี้มีแค่เราสองคนนะพี่ก็จะมา อ่าแล้วก็คือ commit อะค่ะ
อ่า
ไม่งั้นจะ ไม่งั้นจะทีมโตเหรอจ๊ะ อ่าโอเคนะครับเพราะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่เราทำออกไปโอเคไหมฮะเพราะนั้นไม่เกี่ยวกับเนื้อหาที่คุณอ๋องพูดโอเคไหมครับเพราะนั้นเราออกไปก็ recruit ได้มากมายนี่ต้นอาจจะมีเรื่องของการปิดการขายมาแชร์สักห้าข้อสุดท้ายแต่ก่อนที่จะพูดถึงสิงคโปร์แล้วเราก็จะได้เลิกไปทำงานประจำพรุ่งนี้กันนะครับแต่ไม่ใช่ต้นนะครับพรุ่งนี้เช้าจะไปเล่นฟิตเนสครับ ก็สิบปีที่แล้วตั้งใจทำนูสกินนะ เพื่อให้ทุกวันนี้เป็นแบบนี้ recruit คือลมหายใจ แป๊บหนึ่งนะฮะโอเค เรื่องของเพราะว่าเมื่อกี้สัญญากับลูกทีมสัญญาพี่หน่อยเอาไว้ว่าจะมาแบ่งปันเรื่องการปิดการขาย ครับการปิดปิดการขายนะครับ นะครับการปิดการขายนะครับข้อที่หนึ่งใครอยากที่นี่อยากปิดการขายได้เยอะๆมากเลยฮะ โอเคอย่างแรกรู้ที่หนึ่งก่อนเลยนะฮะข้อหนึ่งเลยคือ เหนือเหนือเหนือกว่าข้อหนึ่งข้อศูนย์เลยก็ได้ไม่ไม่สามารถปิดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ ยังไงก็ไม่มีทางวันไหนที่เราขายของได้ ก็เก็บ moment นั้นอะเอาไว้จำวันที่เราขายไม่ได้ วันไหนที่เราขายของไม่ได้ก็ให้เรานึกถึงวันที่เราขายได้เยอะโอเคไหมครับเพราะนั้นมันก็เป็นแบบนี้สลับกันไป ครั้งต่อครั้งแป๊บนึงนะฮะ โอเค แป๊บนึงครับโอเคข้อที่หนึ่งนะฮะของการปิดการขายนะครับ ต้องทำให้เขาชอบเราก่อน อันนี้สำคัญมากๆนะครับถ้าเกิดวันนี้มองเรายังรู้สึกว่ามันมีระยะห่างระหว่างตัวเรา โอ้ยตัดสายทิ้งแปลว่ายังไม่สะดวกรับเดี๋ยวโทรกลับเนอะจ้า เออซื้อของมาฝากแล้วจากสิงคโปร์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำให้เขาชอบเราก่อนทุกครั้งที่เราคุยเนี่ยมันจะต้องค่อยๆ ใกล้ชิดใกล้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 กันไปเรื่อยๆถ้าเรายังรู้สึกว่ามันยังมี distance มีระยะห่างเราก็ต้องเข้าไปใกล้มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นเราก็ยังไม่ปิดการขายโอเคไหมฮะเพราะรู้สึกว่าปิดไปเนี่ยเขาความเชื่อถือในตัวกันและกันเนี่ยหรือใจมันยังไม่เปิดนะครับเพราะนั้นเรายังเปิดใจไม่ได้เราก็จะปิดไม่ได้เหมือนกันนะครับอันที่สองนะไปเร็วๆเพราะทุกคนจะได้ไปพักผ่อนนะครับก็คือหา unmet need unmet need met นี่แปลว่าพบประสบนะครับก็คือหาความต้องการที่สิ่งที่เขามีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันยังไม่ตอบโจทย์เขาโอเคไหมครับเขาอาจจะใช้เครื่องสำอางสมมติจะพูดถึงการขายของแล้วกัน แหม ขายของก่อน นะครับสมมุติการเรื่องของการขายของสมมุติเขาใช้ลาแมอยู่แต่หน้ายังเป็นฝ้าอยู่ เราเจอ unmet need หรือยังครับ เจอไหมฮะว่ามันยังเป็นสิ่งที่ยังไม่ตอบโจทย์จากสิ่งที่เขาใช้อยู่นะครับส่วนในเรื่องของธุรกิจเหรอ อืม <laughs> นะครับก็หาเปิดการ์ดสิบสองใบเจอไหมฮะ unmet need
เจอ
ขยายเป็นไหมครับ เห็นภาพไหมฮะว่านูสกินจะช่วยเขาได้ยังไงบ้างโอเคไหมครับเพราะนั้นเนี่ยข้อสามนะครับก็คือ ให้เราเนี่ยนะครับ ให้เรานะครับ ให้เลือกการปิดการขายคือการให้เลือก ให้เลือกนะครับไม่ใช่ว่าวันนี้พี่จะสมัครเลยไหมอันนี้ก็ให้เลือกหรือเปล่าครับ ไม่ให้เลือก
เรื่อง
เลือกเหมือนกันคือสมัครกับไม่สมัคร แต่ว่าการให้เลือกจะต้องเป็นเลือกชุดใหญ่ หรืออะไรฮะ
ชุดเล็ก
ชุดเล็กโอเคไหมครับการเปลี่ยนการขายจะต้องให้เลือก
เงินสดหรือบัตรเครดิต
ครับเงินสด หรือบัตรเครดิต นะครับ อืม โอเคไหมฮะเงินสดบัตรเครดิตนะครับถามเขาครับเขาชอบสดไหมนะครับเงินสดกับบัตรเครดิตมีอะไรให้เลือกอีกครับ วันนี้สมมติจากการนัดหมายพี่สะดวกมาวันอังคารวันธรรมดาหรือวันเสาร์อาทิตย์นึกออกไหมครับเราจะไม่เราเลือกอะไรก็ตามเลือกทั้งสองอย่างเราได้หมดนะโอเคป่ะไม่ใช่เลือกอันหนึ่งแล้วเราไม่ได้อะนะครับอันที่สี่ นะครับ โอเคอันที่สี่นะครับก็คือให้เราถามคำถามที่เป็นบวกเพื่อให้ได้คำตอบที่เป็นบวก คือเคยได้ยินในอ่านหนังสือครับที่เขาบอกว่าถ้าเขาพูดกับเรา yes ถามอะไรก็ตามฮะแล้วเขาตอบว่า yes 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 เนี่ยห้าครั้ง เขาจะเราจะปิดการขายได้ วันนี้ถ้าพี่เนี่ยอย่างคำถามที่เป็นบวกเพื่อให้ได้คำตอบที่เป็นบวกคืออะไรครับถ้าวันนี้พี่ได้ลงทุนแค่อ่าสี่หมื่นกว่าบาทแล้วพี่ได้กลับมาเดือนละแสนพี่ว่าคุ้มไหม นึกออกไหมครับเขาตอบว่าอะไรครับ เข้าใจไหมฮะคำถามที่เป็นบวกเพื่อให้คำตอบที่เป็นอะไรครับบวกเก็ตภาพไหมฮะอ่าเราก็ไปฝึกปรือกันเอาเองนะครับหรือว่าอย่างเช่นแบบว่าถ้าวันนี้พี่ได้เดือนละแสนขึ้นมาพี่ว่าครอบครัวและลูกพี่จะ happy ขึ้นไหม happy ไหมครับอ่าคำถามเป็นบวกเพื่อได้คำตอบที่เป็นบวกนะครับแล้วถ้าวันนี้เนี่ยถ้าพี่นะครับอ่า เอาเวลาที่พี่เคยเดินห้างดูหนังช้อปปิ้ง แล้ววันนี้พี่สามารถที่จะเอาเวลาตรงนั้นเนี่ยมาทำแล้วได้ธุรกิจอีกก้อนหนึ่งแล้วมีรายได้เพิ่มอีกเดือนละแสนพี่ว่าดีไหมครับ ดี get ภาพไหมฮะคำถามที่เป็นบวกเพื่อเนี่ยถามอย่างเงี้ยสาม yes โอเคไหมครับถ้าพี่ได้ทำธุรกิจอย่างหนึ่งของอย่างหนึ่งนะครับแล้วไม่ต้องลงทุนสูงแต่มีหน้าที่อย่างเดียวทำให้ตัวพี่สวยขึ้นสุขภาพดีขึ้นรวยขึ้นแล้วเป็นธุรกิจที่จับเสือมือเปล่าไม่ต้องลงทุนขายได้ได้เงินขายไม่ได้ไม่เสียอะไรแล้วก็ทำให้เพื่อนพี่เนี่ยสวยขึ้น รวยขึ้นสุขภาพดีขึ้นพี่คิดว่าธุรกิจนี้น่าสนใจไหมครับน่าสนใจ เก็ตภาพไหมฮะนั้นคำถามที่เป็นบวกเพื่อให้ได้คำตอบเป็นบวกข้อห้านะเท่าที่ต้นนึกออกห้าข้อตอนนี้นะครับก็คือปิดการขาย อะไรครับให้เทามีเติมคำในช่องว่าง ใช่ครับหลายหลายครั้ง คนที่ทำได้ดีที่สุดคือพี่แหม่ม แก <laughs> เป็นคน แกจะไม่ยอมกลับบ้านรู้ผู้มุ่งหวังถ้าผู้หวังไม่ซื้อ เพราะฉะนั้นการปิดการขายหลายๆครั้งครับเพราะบางครั้งเนี่ยเราเขาแค่โนคำเดียว ยังไม่เอาไม่หรือว่าคิดดูก่อนคำเดียวอ่ะ เราไม่ได้พยายามที่จะปิดหรือพยายามที่จะตอบข้อโต้แย้ง การนำเสนอที่แท้จริงจะเริ่มต้นหลังจากการปิดการขาย ถ้าเราลองนึกภาพนะฮะเราเริ่มไปพูดกับคนแล้วเราเริ่มพยายามจะปิดการขายเขาจะมีตอบเขาจะมีข้อโต้แย้งกลับมาถูกไหมฮะ นั่นแหละฮะคือการนำเสนอที่แท้จริง เพราะการนำเสนอก่อนหน้านั้นอาจจะไม่ตรงใจเขาก็ได้ถูกไหมฮะชักแม่น้ำทั้งห้าพูดไปนู่นพูดไปนี่ฉันจะอยากหายฝ้าเธอจะเอามาใต้ตาอะไรเงี้ยมันไม่ตรงใจกันนะนึกออกไหมครับพูดอย่างไปอย่างแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราเริ่มที่จะขอนะฮะ อ๋อขอโทษขอโทษโทษต้นต้นขอโทษต้นเตรียมมาทั้งหมดหกข้อเอาเอาเอานี่ออกก่อนปิดการขายหลายครั้งทุกคนคงเข้าใจแต่ข้อห้าคือปิดการขายแบบทึกทัก อันนี้ ถ้าเกิดใครไปทำงานกับต้นนี่ จะทำบ่อยมาก อะไรนะฮะ ก็คือปิดการขายแบบทึกทักที่ทุกคนพูดว่าทำไมเวลาต้นไปรู้สึกมันปิดการขายแบบ smooth มากๆอะฮะก็คือมันเป็นปิดการขายแบบทึกทักนะครับก็คืออย่างเช่นแบบเอออย่างสมมุติเราถามไปแล้วว่านี่ดีไหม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 ถูกไหมครับบอกดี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 ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะฮะเดี๋ยวต้นจะสมัครสมาชิกให้พี่ฟรีแล้วเดี๋ยวพี่จะเริ่มเลยนะฮะว่าอีกสี่เดือนข้างหน้าเนี่ยพี่ได้เดือนละแสนนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวต้นจะจัดเป็นชุดนี้ให้นะครับเพราะว่าตรงเนี้ยต้นเราที่เราคุยกันแล้วเนี่ยดูพี่อ่าพี่เหมาะกับนี้มากที่สุดทั้งนั้นเดี๋ยวต้นขอบัตรประชาชนหนึ่งต้นทำสมาชิกให้ฟรีครับ ก็คือก็คือไปปิดการขายทึกทักไปเลยอ่ะนึกออกไหม ขอบัตรประชาชนไปเลยหรือว่าที่แบบถามว่าเอองั้นเดี๋ยวพี่ใช้บัตรเครดิตได้เลยนะครับของที่บริษัทเราอ่ะดีมาก รูดบัตรเครดิตได้ไม่มีชาร์จแล้วพี่ได้แต้มสะสมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวที่ใช้ของวีซ่าหรือของ Mastercard ครับ อะไรนะอะไรพี่หน่อย โอเคไหมฮะ โอเคนะครับแล้วก็ข้อหกคือการปิดการขายหลายๆครั้ง โอเคไหมครับนี่คือเรื่องของการปิดการขายมีใครมีข้อสงสัยไหมครับ ถาม
ก็คือเมื่อกี้ยังไม่ได้ตอบเลยค่ะ ใช้สินค้าแล้วสินค้าไม่ดีค่ะ
ครับผม นั้นต้นจะตอบเขานะฮะต้นเคยตอบคำถามนี้นะครับต้นก็ตอบเขาว่าในนูสกินเนี่ยโฟมล้างหน้าของเราอะนะครับเฉพาะโฟมล้างหน้าของนูสกินเนี่ยมีทั้งหมดเนี่ยแปดตัว นั้นวันนี้มันขึ้นอยู่กับคนที่มาแนะนำให้พี่ก่อนหน้านี้เขาเชี่ยวชาญหรือเปล่า แต่ว่าถ้าพี่ทำกับต้นต้นเชี่ยวชาญ ต้นสามารถที่จะแก้ไขให้พี่เนี่ย สามารถนั้นได้พี่คิดดูง่ายๆนะถ้าวันนี้พี่หน้ามันแล้วเกิดคนที่เข้ามาแนะนำพี่เนี่ยนะครับเขาแนะนำเอาโฟมล้างหน้าของหน้าแห้งให้พี่ใช้พี่ว่าพี่จะใช้ดีไหมครับ ทั้นต่อให้เป็นของดีก็ตามเป็นยี่ห้อไหนก็ตามถ้าเขาแนะนำให้พี่ผิดยี่ห้อนั้นจะดีไหมครับ แต่ถ้าเป็นยี่ห้อนูสกินแต่ผมแนะนำให้พี่ใช้ถูกกับผิวใช้ดีอาจใช้ได้อย่างเงี้ยใช้ถูกกับผิวพี่พี่ว่าพี่จะใช้ได้ดีไหม แล้วถ้าเกิดพี่ดูนะครับถ้าเกิดสินค้าของเราไม่ดีขายไม่ได้ คนจะมาซื้อกับนูสกินเยอะขนาดนี้ไหมยอดขายนูสกินจะปีหนึ่งถึง เจ็ดหมื่น กว่าล้านหรือเปล่าออฟฟิศนูสกินจะอยู่ใจกลางเมืองใหญ่โตขนาดนี้ได้ไหมนูสกินทำยอดขายปีละ สามพัน ล้านของไม่ดีใครจะมาซื้อปีละ สามพัน ล้านครับพี่ จบไหมอ่ะ
ถามหน่อยค่ะ
โอเค
ปิดการขาย
วันนี้มันหมด
ถามนิดนึงถามนิดนึงปิดการขายหลายๆครั้งเนี่ย มันเหมือน
ไม่ให้น่าเกลียดอย่าอ่ะขอบคุณมาก
อ่ามันเหมือน force sale ไง
ครับพี่ไม่ใช่ครับการปิดการขายมันต้องมีศิลปะแล้วก็การปิดการขายมันคือทักษะนั่นคือสาเหตุว่าทำไมนะฮะต้นถึงเสียดายหลายๆคนมากๆเพราะว่าทักษะมันใช้เวลาในการฝึกซ้อมไหมฮะทักษะใช้เวลาในการเรียนรู้ไหมฮะคนที่จะ แกะสลักลายกนกไทยหรือว่าทำอะไรที่มันประดิษฐ์ประดอยสวยๆใช้ทักษะสูงๆวิชาการทั้งสูงใช้เวลาฝึกฝนเป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบปีมีความเป็นครูขึ้นมาได้ไหมฮะ แล้วสิ่งที่ต้นเห็นในนูสกินคือหลายๆคนเนี่ย give up ธุรกิจนูสกินก่อนที่เขาจะฝึกนูสกินจนเก่งและประสบความสำเร็จ เพราะเขาไม่เข้าใจคำว่าทักษะ ถ้าเขาอยู่กับนูสกินไปสิบปีเขาจะเก่งขึ้นไหมฮะ เขาจะเป็นทีม elite เป็น Blue Diamond เป็น star หาสี่สายได้ไหมฮะสิบปี ได้ไหมฮะเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยฮะต้องขอแบ่งปันตรงนี้ สิ่งเคล็ดลับของความสำเร็จในทุกๆอย่างที่เราอยากจะทำในชีวิตคือการให้เวลามัน ถ้าเรา allow yourself to be successful you give yourself a time ที่เราจะสามารถจะฝึกฝนให้เราสามารถที่จะเก่งขึ้นทุกๆวันแต่คำถามสำคัญมากกว่านั้นที่มันไปด้วยกันก็คือว่าเราต้องพิจารณาตัวเราว่าเดือนนี้เรารีครูทคนเก่งกว่าเดือนที่แล้วหรือเปล่า นึกออกไหมครับถ้าวันนี้คุณยังพูดเหมือนเดิมไปฟังโหเด็ดมากเลยสุดยอดเจ๋งไปเลยโอ้โหคำพูดนี่มันโดนใจจริงๆแต่พอไปอยู่หน้า prospect เงี้ยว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  ยังพูดเหมือนเดิมที่คุณพูดโหแล้วไปฟังใหม่สุดยอดเลยอ่ะนูสกินโอ้โหพูดโดนใจทำไมเคยเห็นใครรวยจากงานประจำไหมแล้วทำไมถึงทำในสิ่งที่ไม่มีวันรวยเรามีรายจ่ายหลายทางทำไมต้องมีรายได้ทางเดียวโอ้โหฟังแล้วมันใช่พออยู่หน้า prospect เงี้ยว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 พี่อยากทำนูสกินไหมนูสกินสนุกนะทำดีนะอะไรอย่างเงี้ยออกมาคือเราจะต้องเป็นไงฮะเก่งขึ้นทุกเดือนไหมฮะ วันนี้เราพูดอะไรที่มันเจ๋งกว่าเดือนที่แล้วบ้าง ถ้าคุณทำแบบนี้คุณจะเก่งขึ้นทุกเดือนไหมครับ คุณจะพัฒนาขึ้นไหมครับหรือสามเดือนที่ผ่านมาคุณพูดเหมือนเดิมตลอด เราจะพูดยังไงให้ตัวเรา เข้าใกล้พี่แหม่มคุณอ๋องคุณนิพันธ์คุณเบิร์ตมากขึ้นทุกๆเดือน อ่าคุณต้นด้วยนะครับ นะครับผมโอเคไหมฮะนั้นการพัฒนาในแต่ละเดือนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆว่าเราลองดูซิว่าเราเนี่ยเก่งขึ้นจากเดือนที่แล้วไหมพูดได้โดนใจพูดแล้วมันกระแทกใจแล้วเขาแบบว่าบายเรามากขึ้นไหมหรือเรายังพูดใช้คำพูดเดิมๆกับเมื่อสามเดือนที่แล้วอยู่ นะครับแล้วก็เมื่อกี้พี่ถามคำถามที่ว่าปิดการขายหลายๆครั้งยังไงถึงจะไม่ รู้สึกว่ามันเป็นการที่เราเนี่ยไปตื้อเขานะครับนั้นเวลาที่เราปิดการขายปุ๊บครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับเราขอบัตรเขาแล้วเขายังไม่ให้ นะครับเขายังไม่ให้ขอบัตรเขาแล้วเขายังไม่ให้เราก็เปลี่ยนเรื่องคุยบ้าง เออบางครั้งนะฮะนูสกินเนี่ยมันคือการหาคนลงตะกร้าสามใบ ใบที่หนึ่งคืออะไรครับ ใบที่หนึ่ง ปกติพี่ไม่เคยขึ้นเรื่องนี้ก่อน อ่าความสวยความงาม อันที่สองคือเรื่องอะไรครับ สุขภาพเรื่องของอะไรครับ ธุรกิจนั้นวันนี้เราพูดถึงแต่สปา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 เพราะเราคิดว่าเขาอ่ะอาจจะสนใจสปา ถ้าเราพูดปิดไปแล้วมันยังปิดไม่ได้ วนไปเรื่องสุขภาพบ้างได้ไหม วนไปเรื่องสุขภาพไม่ได้วนมาเรื่องธุรกิจบ้างไหม ธุรกิจไม่ได้วนกลับไปความสวยปิดต่อนึกออกไหมให้มันมีเรื่องเปลี่ยนเรื่องคุยไม่ใช่พูดเหมือนเดิมๆเอาสิเอาสิเธอซื้อสิทำไมไม่ซื้อเอาบัตรมาเอามานี่แล้วก็ แล้วก็กระเป๋าตังค์ก็อยู่ตรงนี้กระเป๋าตังค์ก็อยู่นี่ก็ดึงกันดึง ดึงกันมาเอาบัตรมานี่เอาบัตรมานี่ มันก็ไม่ใช่ถูกไหมฮะอันนั้นก็น่าเกลียดอ่ะเออเราก็วนไปวนไปเล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้คนที่เก่งเรื่องนี้ที่สุดคือน้องวา เพราะน้องวาจะเป็นคนชวนไปพูดเรื่องอื่นแล้วก็ไปพูดเรื่องงานพูดเรื่องขำๆใช่ไหมฮะพูดเรื่องที่มันแบบเรื่องนู้นเรื่องนี้แล้วก็วนกลับมาปิดใหม่ ต้องรู้เพราะเราฝึกบ่อยๆจะรู้จังหวะว่าประมาณนี้เราจะเริ่มที่จะอ่านหน้าของผู้มุ่งหวังออก บางครั้งเขาเริ่มทำหน้าเซ็งเราต้องเปลี่ยนเรื่องไหมฮะแสดงว่าสิ่งเราพูดเป็นยังไงครับมันยังไม่โดนใจเขา เก็ตไหมฮะมันยังไม่โดนใจเขาไม่ใช่สิ่งเขาสนสนใจสมมุติเรามองหน้าผู้มุ่งหวังแล้วเขาต้องจ้องตาเราฟังสิ่งเราพูดแล้วเขาหยุดแล้วเขาไม่ทำอย่างอื่นแปลว่าเรากำลังพูดโดนแล้วเออเรื่องนี้โดนแล้วเรื่องนี้ใช่แล้วเรื่องนี้ใช่แล้วเพราะงานเราต้องหาอะไรเขาฮะ need ถ้าเขาปุ๊บเราก็มองซ้ายมองขวาหยิบนู่นหยิบนี่ไม่สนใจแปลว่าเราพูดโดนใจเขาไหมฮะ ต้องทำยังไงฮะ เปลี่ยนเรื่อง โอเคไหมครับง่ายแค่นี้เองนะครับโอเคจบนะครับ ต่อไปจะพูดเรื่องสุดท้ายคือเรื่องของไปสิงคโปร์นะครับซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดใหญ่มากนะครับ ในธุรกิจนูสกินมันมีอยู่ไม่กี่อย่างนะฮะที่ถ้าเราเนี่ยกดถูกจุดแล้วธุรกิจมันจะเบิ้ล เสียงใครน่าเกลียดจัง <laughs> ถ้าเรากดถูกจุดมันจะเบิ้ลนะครับโอเคพูดถึงสิงคโปร์ก็คงไม่ต้องพูดมากนะครับว่านี่คือปุ่มที่ใหญ่ที่สุดที่ถ้าคุณกดถูกจุดมันจะเหวี่ยงองค์กรของเราอย่างมหาศาลแล้วไม่ใช่แค่องค์กรหรือลูกทีมเรารวมทั้งตัวเราด้วยตัวต้นเองนะครับก็ไปอเมริกามาทั้งหมดห้าครั้งแล้วนะครับบางช่วงเวลาเนี่ยไม่มีเงินต้องรูดบัตรเครดิต หนึ่งแสน บาทเพื่อจะไปอเมริกาต้นก็ไปมาแล้วแล้วต้นก็ทำมาแล้วเพราะว่าต้นรู้อย่างเดียวว่าสิ่งที่สำคัญคือถ้าเรามีพลังเรามีความเชื่อวันหนึ่งเราได้รายได้ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบล้านจากนูสกินแน่นอนถ้าตราบที่เรายังมีพลังอยู่นั่นนี่คือเชื้อเพลิงที่สำคัญที่สุดนะครับแล้วที่สำคัญที่สุดเราในห้องนี้นะครับก็จะต้องไปงานสิงคโปร์ไม่ใช่เพียงแค่ตัวเราไม่ต้องคิดแล้วนะฮะว่าเราจะไปไม่ไป เราต้องคิด อย่าลืมนะฮะถ้าเราถามคำถามที่ถูกต้องเราจะได้คำตอบที่ถูกต้องเราต้องคิดว่าวันนี้เราจะชวนลูกทีมไปกี่คนทำยังไงต้องโทรปรึกษา upline แล้วเฮ้ยช่วยพูดกับน้องคนนี้หน่อยสิอยากให้เขาไปสิงคโปร์เฮ้ยต้องเราต้องถามคำถามตัวเองว่าวันนี้ฉันจะพาคนไปสิงคโปร์กี่คนนี่คำถามที่ถูกต้องไหมฮะ ต้องครับนี่คืองาน Expo นี่คือที่คือ Expo นะครับตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ค้นพบไม่ใช่ตั๋วเครื่องบินนะครับตั๋วเครื่องบินนี่ก็อาจจะเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงแต่สิ่งสำคัญมากกว่านั้นคือ Expo เนี่ยมันจะห่างออกมาจากฉางกี่แอร์พอร์ตเนี่ยหนึ่งสถานี ฉางกี่แอร์พอร์ตหนึ่งสถานีรถไฟฟ้านะครับแล้วที่ Expo เนี่ยมันจะมีโรงแรมอยู่แค่สองโรงแรมเท่านั้นโรงแรมแรกที่อยู่ติดกันใกล้ที่สุดเลยคือ คือถ้าเดินออกมาจากโรงแรมแล้วสะดุดหัวกระไดโรงแรมหัวเราก็ไปชน Expo เลย คือใกล้ใกล้มากจริงๆอยู่ที่ตรงนี้ Park Avenue นะครับอีกอันหนึ่งคือคาปรี อันหนึ่งคือคาปรีเราจองได้อันนี้จะหรูกว่าคืนละ หกพันห้าร้อย อะไรฮะ หกพันห้าร้อย ครับอันนี้ หกพัน บาทค่าโรงแรมต่อคืน นะครับห้านิดต่อคืนนะครับเราอยู่กันทั้งหมดสามคืน สามคืน นะครับสามคืนก็คือเราไปวันพุธ พฤหัส ศุกร์เสาร์แล้วก็เสาร์เย็นแล้วก็กลับเพราะนั้นก็คือหนึ่งคืนสองคืนสามคืนโอเคไหมครับแต่ว่านะครับวันนี้อุ๊ยราคาตั้ง หกพันห้าร้อย แต่วันนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราไปอยู่ข้างนอกนะครับสมมติไปอยู่อีกที่หนึ่งเนี่ยนะครับ อาจจะถูกกว่าครับอาจจะ สี่ห้าพัน แต่สิ่งที่เราต้องเสียคืออะไรครับ ค่ารถไปกลับ โอเคไหมฮะค่ารถไปกลับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะค่ารถไปกลับบวกไปบวกมาก็ราคาไม่ได้ต่างกันมาก โอเคไหมครับแต่ว่าอันนี้เราเนี่ย ไม่ต้องเสียเลยมาถึงปุ๊บใครอยากมาปุ๊บก็เดินหิ้วกระเป๋ามาได้เลยแล้วเราลืมของกลับมาเอาของที่ห้องก็ได้เหมือนกันแต่ห้ามกลับมานอนนะฮะก็คือกลับมาเอาของกลับมาทำอะไรเดินไปไม่มีสาย ไม่ต้องเหนื่อยตื่นสายได้นิดนึงโอเคไหมครับนั้นเราก็สามารถที่จะเดินไปงาน Expo เนี่ยได้เลยนะครับเพราะนั้นต้นคิดว่าบวกค่าโรงแรมบวกกับค่ารถบัสเพราะว่ารถบัสเพราะว่างาน Expo เนี่ยบางทีเราจะเลิกกันถึงสี่ทุ่มห้าทุ่ม เพราะนั้นเวลากลางคืนเวลารถบัสของ Expo ของที่สิงคโปร์เขาวิ่งเนี่ยเขาก็จะมีค่าชาร์จค่าต่างๆเพิ่มมากขึ้นหลายพันบาทที่จะวิ่งรถบัสใหญ่ตอนกลางคืนนะครับเพราะนั้นราคามันก็จะสูงแต่ว่าทีนี้เนี่ย เราได้ที่ Park เนี่ยมาสามสิบห้องแล้วก็ได้ที่ขับปลีตอนนี้แค่สามสิบห้องเพราะฉะนั้นมีหกสิบห้องจะ accommodate คนได้แค่หนึ่งร้อยยี่สิบคนเท่านั้นตอนนี้นั้นหนึ่งร้อยยี่สิบคนแรกของ WE Team จะได้อยู่ที่ตรงนี้หลังจากนั้นเดี๋ยวจะได้ไปอยู่ที่ตรงนี้แทนก็คือที่ ที่อ่า Value Hotel Hotel Thomson Road อะไรสักอย่างนึงเนี่ยฮะอยู่ตรงนู้นแล้วก็ต้องนั่งรถบัสมาตอนเช้าแล้วก็ตอนคืนก็แทนที่จะเดินกลับปุ๊บกลับห้องได้เลยคุณก็ต้องนั่งรถบัสไปอีกครึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีกว่าจะไปถึงห้องนอนโอเคไหมครับเพราะนั้นต้นคิดว่าเรื่องของเวลาเรื่องของอะไรเนี่ยนะฮะจะดีมากๆเพราะนั้นตกแล้วถ้าอยู่ที่ Park Avenue เนี่ยถ้านอนสองคนฟังต้นก่อนนะครับถ้านอนสองคนจะตกอยู่ที่คนละ เก้าพัน บาท แต่ว่าสี่ สาม สี่วันสามคืนนะฮะ เก้าพัน บาทนะครับแต่ว่า ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนะฮะ จะสุมหัวกันหน่อยตามสไตล์ Karen Karen Tribe รู้จักไหมฮะ Karen Tribe ภาษาไทยเรียกกะเหรี่ยงนะฮะโอเค ภาษาอังกฤษเรียก Karen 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 นะฮะก็คือจะเหลือคนละ หกพัน บาท โอเคไหมฮะก็ถ้าเกิดว่าค่าตั๋วเครื่องบินอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแปดพัน เจ็ดแปดพัน นะฮะก็อยู่ที่มันหมื่นหมื่นหมื่นสามหมื่นสี่ คุ้มไหมฮะ ต้นว่าคุ้มมากกับทุกสิ่งทุกอย่างและความสะดวกสบาย เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ยลงชื่อภาษาอังกฤษแล้วก็นามสกุล ถ้าใครจะนอนห้องเดียวกันเนี่ยก็คืออาจจะโน้ตไว้ให้นิดนึงนะครับสามคนก็ได้แต่ว่าให้เอาหมอนเอาอะไรดีๆไปนอนเองนอนพื้น เพราะว่าห้องมันใหญ่ และเป็นโรงแรมคืออย่างดี ถ้าใครนอนสามคนก็จะให้อยู่ตรงเนี้ยคาปรีอาจจะแพงขึ้นมานิดนึงแต่หารสามแล้วตกประมาณ หกพัน บาท หกพัน นิดๆ ไม่ถือว่าแพงมากนะครับ แล้วก็ นอนเสร็จแล้วตอนเช้าก็เก็บของเก็บของอะไรให้มันดูไม่ออกเป็นสามคนหน่อยอะไรเงี้ย <laughs> เดี๋ยวเขามันจะมาไล่เราหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจนะฮะ ก็ แต่คิดว่าไม่มีปัญหา เพราะว่ามันเป็นงานเอ็กซ์โปเขาก็เข้าใจนะครับ เพราะฉะนั้นตรงตอนนี้คือตอนนี้ไม่ต้องไปจ่ายไม่ต้องจ่ายนะฮะ เป็นก้อนเป็นอะไรแบบนี้ ก็คือตอนนี้อย่าอ่ามัดจำนะครับ ตอนนี้นะฮะ ไปต่อราคามัดจำมาให้แล้ว เดี๋ยวคืนเงินให้ ก็คือได้แค่ สามพัน บาทก็มัดจำได้แล้ว ครับ ต่อคนนะฮะ ต่อคนก็คือ สามพัน บาท แล้วเดี๋ยวต้นจะทยอยเก็บนะครับ เดือนละสองอ่าถ้าเดือนไหนที่มีจ่ายค่าเครื่องบินจ่ายอะไรก็ไม่ต้อง เดือนไหนมีจ่ายค่าเข้างานอะไรก็ไม่ต้อง ก็ทยอยจ่ายเดือนละ สองพัน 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 คือจะไม่เก็บเงินก้อน จะให้ทยอยเพื่อช่วยทุกๆคน เดือนละ สองพัน บาทอย่างเงี้ย ประหยัดอย่างอื่นเอาอ่ะ เราก็ไปงานสิงคโปร์ได้แล้วอ่ะ ก็จะช่วยให้ทุกคนสามารถไปได้นะครับ นั้นวันนี้ก็คือได้แค่หนึ่งร้อยยี่สิบคนแรกเท่านั้น เพราะนั้นก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ยลงชื่อนามสกุล แต่มันดีมากๆนะฮะ งานสิงคโปร์เนี่ยสนุกมากแล้วดีมากๆเลยครับ โอเค งั้นต้นก็คงจบไปเท่านี้มีอะไรเพิ่มไหมฮะ อ่าไม่มีแล้วดึกแล้วก็เดี๋ยวลงชื่อด้านหน้าได้นะครับ ขอบคุณมากครับ อ่าพรุ่งนี้นะฮะตอนตอนเย็นนะครับ บ่ายอ่าที่พรุ่งนี้วันที่สามนะครับ ตอนเย็นมี บี บี ที่ The Connection สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินลาดพร้าวนะครับ เวลาเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมมีสแกนเนอร์ด้วย มีสแกนเนอร์ด้วยนะครับ วันที่ห้าหยุดไม่มี conference ไม่มี บี บี ตอนเย็นไม่มีอะไรเลย โอเคไหมครับ